ตรงนี้นะคะเราจะมาอยู่กันที่ที่ว่าการอำเภอหนองกระปล้องค่ะ เพราะตรงนี้นะคะ ครั้งหนึ่งเป็นความทรงจำที่เราได้เคย มาทำงานที่นี่ เราเคยเป็นเขาเรียกว่าเมื่อก่อนเขาจะเรียกสาวอำเภอค่ะ เคยทำงานอยู่ที่นี่และทำให้เรามาระลึกถึงวันนี้ ก็ไม่ว่าจะเป็นน้องสาวหรือเพื่อนร่วมงานค่ะเขาก็ยังมาทำงานที่นี่กันอยู่ พอเราเข้ามาติดต่อ งานราชการตรงนี้นะคะทำให้เราระลึกถึงครั้งหนึ่ง เราก็เคยมาทำงานตรงนี้นะคะ นานเหมือนกันนะคะ ตรงเนี้ยเราเคยมาทำงานที่ที่ว่าการอำเภอหนองกระปล้องค่ะ นี่ค่ะ พอเราอายุมากขึ้นนะคะ มันทำให้เรา ระลึกถึงความหลังกันใช่ไหมคะ เพื่อนๆทุกคนนะคะ พอเราเริ่มมีอายุปุ๊บเราอยากจะ มาระลึกถึง ความทรงจำค่ะ ครั้งหนึ่ง เนี่ยค่ะ เราเคยได้มาทำงานที่นี่ แล้ววันนี้ก็เป็น อีกวันหนึ่งที่เราได้มีโอกาสเข้ามาสัมผัสกับ สถานที่ที่ทำงานเก่าของเราค่ะ แล้วก็ยังมี เพื่อนร่วมงานหรือว่าน้องสาวเราก็ยังมาทำงานอยู่ที่นี่นะคะ นี่ค่ะคือมันเป็นความสุขค่ะ ครั้งหนึ่งในชีวิตเราได้เคย รับใช้ สังคมหรือ รับใช้แผ่นดินที่เราได้อาศัยอยู่นะคะ ครั้งหนึ่งเราเคยเป็นคนของแผ่นดิน นะคะ แต่เมื่อเราหมดวาระตรงนี้แล้วเราก็ต้อง ไปทำหน้าที่อื่นต่อไป นะคะ แล้วพอเรามาตรงนี้เราก็ยังได้เจอ เพื่อนๆทุกวันนี้เขาก็ยังอยู่ กันที่ทำงานนะคะ มันไงมันนะพอเรา แก่ตัวไปแล้วอะเราจะระลึกถึง เรื่องเก่าๆ มาดูนะคะสภาพ บรรยากาศของ ที่ว่าการอำเภอหนองกระปล้องของเราค่ะเนี่ยค่ะร่มรื่นค่ะ นี่ค่ะเราก็จะมีสระน้ำนะคะ ที่เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ที่ว่าการอำเภอหนองกระปล้องของเรานะคะ ดูนะคะจะมีสระน้ำ นี่สระน้ำไกลๆริบลิ่วที่เราเคยไปนั่งเล่น ริมสระน้ำ นี่ค่ะริมสระน้ำแล้วที่นี่เขาก็ยัง อนุรักษ์ ต้นตาลไว้ค่ะ จะมีต้นตาลด้วยนะคะ ที่เนี่ยเราเห็นไหมคะเนี่ยที่ว่าการอำเภอหนองกระปล้องก็จะมี ต้นตาลที่เขาอนุรักษ์ไว้อะค่ะ นี่ค่ะไกลๆ คิดถึงบรรยากาศ ครั้งเก่าๆ ครั้งหนึ่งที่เราได้เคย เป็นความสุข ทางใจครั้งหนึ่งเราได้เคยมาทำงานที่อำเภอนี้ นะมันคิดถึง ความหลังครั้งเก่า